ต้นกำเนิดของการบวกลบคูณหาร การบวกลบคูณหารเป็นพื้นฐานของการคำนวณที่เราใช้กันทุกวันนี้ แต่คุณรู้ไหมว่าแนวคิดเหล่านี้มีที่มาอย่างไร นักคณิตศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์เริ่มใช้การบวกตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยสังเกตจากการนับสิ่งของ เช่นการนับสัตว์ที่ล่าได้การนับจำนวนผลไม้ที่เก็บมาหรือการบันทึกจำนวนวันการใช้สัญลักษณ์แทนจำนวนและการบวกปรากฏให้เห็นในอารยธรรมโบราณหลายแห่ง เช่นชาวอียิปต์โบราณที่มีระบบตัวเลขของตนเองและใช้การนับเพิ่ม ในขณะที่ชาวบาบิโลเนียก็มีการใช้ระบบจำนวนแบบฐาน 60 เพื่อคำนวณเช่นกัน การลบเกิดขึ้นพร้อมกับการบวกเป็นการแสดงแนวคิดของการเอาออก หรือเปรียบเทียบความแตกต่าง เช่นถ้ามีแกะ 5 ตัวหายไป 2 ตัวจะเหลือแกะกี่ตัว หรือถ้าคนหนึ่งมีของมากกว่าอีกคนหนึ่งเท่าไร แนวคิดนี้ก็มีมาตั้งแต่ยุคโบราณควบคู่ไปกับการนับและการบวกนั่นเอง การคูณมีที่มาจากแนวคิดของการบวกซ้ำๆ เช่นถ้ามีแอปเปิล3กองกองละ 4 ลูกมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ลูก นักคณิตศาสตร์ในอารยธรรมโบราณอย่างชาวอียิปต์และชาวบาบิโลเนียก็มีการคำนวณที่เทียบเท่ากับการคูณ ซึ่งมักจะใช้วิธีการบวกแบบทวีคูณ หรือการใช้ตารางการคูณง่ายๆ นอกจากนี้ชาวกรีกโบราณอย่างพีทาโกรัสและลูกศิษย์ก็ให้ความสำคัญกับการคูณและได้ศึกษาคุณสมบัติของจำนวน การหารคือแนวคิดของการแบ่งออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน หรือการหาว่ามีจำนวนหนึ่งอยู่ในอีกจำนวนหนึ่งได้กี่ครั้ง เช่นมีขนม 12 ชิ้นแบ่งให้เด็ก 3 คนคนละเท่าๆกันจะได้คนละกี่ชิ้น การหารก็เช่นเดียวกับการคูณคือมีรากฐานมาจากการบวกและการลบซ้ำๆ การหารปรากฏในบันทึกทางคณิตศาสตร์ของอียิปต์และบาบิโลเนีย สรุปการบวกลบคูณหารเป็นทักษะพื้นฐานที่เกิดขึ้นจากความจำเป็นในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของมนุษย์ และได้รับการพัฒนาสืบต่อกันมาในอารยธรรมต่างๆทั่วโลก จนกลายมาเป็นรากฐานของคณิตศาสตร์ที่เราใช้ในปัจจุบันค่ะ